วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมในการชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามมาตรา 152 ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์นี้ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กำชับให้ทุกคนทำการบ้านในการชี้แจงต่อสภาโดยนายอนุทินได้กล่าวว่า เรื่องนี้ทุกคนก็ต้องทำการบ้านอยู่แล้ว เนื่องจากการอภิปรายตามมาตรา 152 ถือเป็นการแนะนำจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน ถ้ามองโลกในแง่ดี ก็คือการแนะนำว่ารัฐบาลควรจะทำอย่างไร และที่ผ่านมามีอะไรที่ฝ่ายค้านรู้สึกว่าผิดพลาดไปบ้าง ก็รับฟังและชี้แจงข้อเท็จจริงไป ตรงไหนที่เป็นข้อแนะนำที่ดีก็นำไปพิจารณาว่าจะปฏิบัติหรือไม่ ตรงไหนเป็นเรื่องไม่จริง ก็อธิบายเรื่องจริงให้ฝ่ายค้านและประชาชนได้รับฟัง ถือว่าเป็นประโยชน์ อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของการท้าทายกัน หรือการพุ่งเป้าที่จะโจมตีซึ่งกันและกัน นอกจากนี้เมื่อถามถึงกรณีที่นายอนุทินนำนายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเข้าพบพลเอกประยุทธ์เพื่อขอโทษกรณีที่มีลูกพรรคได้กล่าวพาดพิง นายอนุทินกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไปคุย แต่เป็นการไปกราบขอโทษท่าน เราเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อลูกพรรคพูดพาดพิงถึงท่านในสิ่งที่ถือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดพรรคภูมิใจไทยมีแนวทางชัดเจน ว่าการลงพื้นที่หาเสียงปราศัย ห้ามไปแตะเรื่องของพรรคการเมืองอื่น หรือห้ามแตะสิ่งที่ไม่ใช่เจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทย ท่านสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนสสบัญชีรายชื่อ ท่านก็คงมัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีการไปพาดพิงถึงท่านนายกรัฐมนตรี ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องไปกราบขออภัยท่านนายก